สวัสดีครับ Good afternoon and welcome to Honda Booth. At Honda, we believe ownership is more than driving, it's an experience. Every product and service reflect our promise to deliver useful value and attract ownership journey by raising standards in quality, reliability, and usability.
ที่บูธ Honda ในงาน Motor Expo ครั้งที่ 42 นี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่บูธ Honda มีและก็อยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนนั่นคือความมีเป็น sport car ซึ่งความเป็น sport car ของ Honda นั้น แน่นอนว่ามีมาช้านานรวมถึงมอเตอร์สปอร์ตที่อยู่ในนาม Honda อีกด้วยสำหรับครั้งนี้ในบูธ Honda Motor Expo ครั้งนี้นะครับ นี่เลยครับ The Exciting Hybrid Honda เน้นเครื่องยนต์สันดาปผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ที่ Honda เรียกว่า Hybrid HEV หรือ e:HEV City ยังคงมีอยู่นะครับ ยังคงมีอยู่เครื่องยนต์ 1,000 ซีซี บวกพ่วงกับเทอร์โบเข้าไป เป็นเครื่องยนต์สันดาปซึ่งยังคงมีอยู่ในรุ่นเดียว แต่รุ่นที่หายไปคือเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 เทอร์โบที่วางอยู่ในบอดี้ของ CR-V นั้นถูกยกเลิกออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นในบอดี้ของ CR-V จะเป็นเครื่องยนต์ สันดาปแล้วก็ผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้าหรือ e:HEV ทีนี้ดาวเด่นๆของบูธ Honda ใน Motor Expo ในครั้งนี้จะเป็น Honda CR-V ซึ่งเขาประกาศราคา แบบคร่าวๆมานะครับ เขาประกาศราคาแบบคร่าวๆมาว่า ถ้าได้ทราบราคาจริงในวันนี้ 28 พฤศจิกายนในงาน Motor Expo ครั้งนี้แล้วเนี่ย ทุกคนจะต้องร้องว้าว ซึ่งว้าวจริงๆครับ เมื่อเปิดราคารุ่นล่างสุด รุ่นตัวเริ่มต้นสุดที่ไม่ใช่เครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบนะครับ เป็น e:HEV เปิดราคามาที่ 1,399,000 บาทครับคุณผู้ชม เอาละครับ ทีนี้เมื่อตัว 1.5 เทอร์โบหายไป กลายเป็น 5 รุ่นย่อยแล้วมี 1 ใน 5 รุ่นย่อยนั้นมีตัวพิเศษอยู่ตัวหนึ่งนั่นคือHonda CR-V Hunch ตัวนั้นเป็นตัวแต่งพิเศษจะเป็นอย่างไร ตัวที่เป็นพระเอกบนบูธแล้วก็บนสแตน นี่ครับคุณผู้ชมครับใน โซนของ Honda ก็จะมีทั้งโซนสปอร์ตโซนไลฟ์สไตล์แล้วก็โซน trail สำหรับคนที่ชอบสมบุกสมบันนะครับนี่ CR-V สีเทาคันนี้เป็นพระเอกของงานนี้นะครับ ตัวนี้เปิดตัวไปที่ราคา 1,399,000 บาท ส่วนอีกรุ่นหนึ่งมาทางนี้ครับ มาในโซน CR-V กันก่อน นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว RS สำหรับบูธ Honda ในปีนี้นะครับ เสริมความแข็งแกร่งทุกไลน์อัพด้วย e:HEV เปิดตัวรถใหม่หลายเซกเมนต์นำโดยกลุ่ม SUV ทั้ง CR-V e:HEV ใหม่และ HuNT Series อัปลุค City e:HEV ในดีไซน์พิเศษ The Black OUTSHINE และเซอร์ไพรส์การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของ Step Wagon e:HEV เปิดราคา 1,700,000 XXX ซึ่งก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของ Line Up Full Hybrid e:HEV นั้นนะครับ ก็จะใช้คอนเซปต์ The Exciting Hybrid ที่พร้อมตอบโจทย์ลูกค้ามากยิ่งขึ้น นำโดยไฮไลท์การเปิดราคาอย่างเป็นทางการของ Honda CR-V e:HEV ใหม่ ที่ปรับไลน์อัพเป็น e:HEV ในทุกรุ่นย่อย พร้อมทั้งเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานใหม่และอัปเกรดฟีเจอร์เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน เพิ่มความคุ้มค่าให้ลูกค้าเป็นเจ้าของไฮบริด SUV ขนาดใหญ่ในราคาที่เข้าถึงง่ายมากยิ่งขึ้น อย่างที่บอกครับเริ่มต้นที่เพียง 1,399,000 บาท ครับคุณผู้ชมครับ Honda CR-V 5 รุ่นย่อยนั้นมีรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันครับ โดยรายละเอียดตามนี้นะครับคุณผู้ชมครับ 5 รุ่นย่อยเริ่มตั้งแต่ราคา 1,399,000 บาท เป็นรุ่น e:HEV E นะครับไม่มีเครื่องยนต์เบนซินอีกต่อไปแล้วนะครับ แล้วก็ถัดมาอีกรุ่นเป็น e:HEV ES ราคา 1,549,000 บาท และรุ่นกลางเป็นรุ่นแต่งพิเศษนะครับ เป็นรุ่น e:HEV Hunch ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็จะเป็นรุ่น e:HEV RS 1,659,000 บาท แล้วก็รุ่นท็อปสุดนะครับ CR-V e:HEV RS ขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคา 1,729,000 บาทครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับงาน Motor Expo ในครั้งนี้นะคะ Honda มาในแนวคิด Spark Your Ambition ค่ะ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การแสดงรถยนต์นะคะ แต่เราต้องการนะคะนำเสนอแล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงการใช้ชีวิตในรูปแบบต่างๆ ในพื้นที่นี้นะคะ ผ่านการจัดแสดงเป็นโซนต่างๆ ค่ะ ได้แก่โซน Trail ที่เน้นในเรื่องของการ outdoor นะคะ แล้วก็จะมีโซนของเป็น City Lifestyle ค่ะ แบบ Sport Lifestyle นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งโซนค่ะก็คือ Urban Modern Zone ค่ะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะเพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าค่ะ แล้วก็เพื่อจะได้นะคะมาเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็เลือกรถที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองค่ะ และในครั้งนี้นะคะ เรามีไฮไลท์หลักเปิดตัว 4 โมเดลนะคะ แล้วก็มี Pre-booking ด้วยค่ะ และอีกทั้งนะคะยังมี Honda Pro Oh My Good Plus นะคะ ที่เป็นโปรแรงส่งท้ายปีค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มจากไฮไลท์แรกนะคะ ซึ่งเป็น Honda e:HEV The Exciting Hybrid Line Up ค่ะ Honda CR-V e:HEV ใหม่นะคะ ในครั้งนี้เรามาพร้อม e:HEV ทั้ง Line Up เลยนะคะ เป็น Full Hybrid 100%ค่ะ แล้วก็นะคะในครั้งนี้เรามีการเปิดตัวรุ่นเริ่มต้นนะคะ ในราคาพิเศษนะคะ 399,000 บาท และสำหรับรุ่นอื่นๆนะคะ ก็ยังมีการ up look นะคะ เพิ่มฟีเจอร์ให้คุ้มค่ามากยิ่งขึ้น ให้ทุกคนเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นค่ะ ไฮไลท์ต่อมานะคะ เป็นในส่วนของ The HuNT Series นะคะ ซึ่งเป็นการนำเอา SUV นะคะ รุ่นที่เป็นยอดฮิตเลยก็ว่าได้ทั้ง HRV แล้วก็ CRV ค่ะ เอามาตกแต่งในสไตล์ Hunt นะคะ ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครสำหรับคนที่รักการ outdoor adventure ค่ะ ไฮไลท์ที่ 3 นะคะ จะเป็นในส่วนของ City The Black Outshine ค่ะ ซึ่งเราได้นำรถ City นะคะ มาตกแต่งในรุ่นพิเศษนะคะ เน้นโทนเป็นสีดำนะคะ เพื่อให้ดูสปอร์ตแล้วก็เท่มากยิ่งขึ้นค่ะ และสุดท้ายนะคะไฮไลท์ที่ 4 เป็นเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์เลยนะคะ เราได้นะคะเปิด Pre-Booking ในส่วนของ Step Wagon e:HEV Spada นะคะ ซึ่งเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งยอดนิยมนะคะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นไฮไลท์หลักในส่วนการที่เราเปิดตัวโมเดลนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะเรายังมีline up อื่นๆนะคะ ที่ fulfill ทุก segment เลย รวมถึงแบตเตอรี่ EV Honda EN1 ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และที่สำคัญค่ะ Honda Pro Oh My Good Plus นะคะ ซึ่งเป็นโปรแรงส่งท้ายปีนะคะ ลูกค้าสามารถรับสิทธิพิเศษสูงสุดถึง 85,000 บาทนะคะ หรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%นะคะ และที่สำคัญเลยอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ มาพร้อมกับHonda Exclusive Care 5 ปี ที่จะดูแลคุณในส่วนของบริการยาวๆไปเลยนะคะ แล้วก็นะคะศูนย์บริการที่ครอบคลุม 222 แห่งทั่วประเทศด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันก็ต้องขอเชิญชวนนะคะ ให้ลูกค้าที่สนใจมาเยี่ยมชมที่บูธ Honda นะคะ หรือที่โชว์รูม 222 แห่งทั่วประเทศค่ะ และติดตามได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดีย Honda Thailand ได้ทุกช่องทางค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับสำหรับบูธ Honda ในงาน Motor Expo หลากหลายรุ่น ตั้งแต่รุ่นเล็กอย่าง City ไปจนถึงรุ่นใหญ่อย่าง CRV หรือรถ PPV หรือรถตู้ หรือรถ MPV แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ อย่าง Step Wagon ซึ่งนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทั้งคัน ราคา1.7 ล้าน up นิด ๆ แต่ราคาตอนนี้ยังไม่ชัดเจนก็แวะเข้ามาดูแล้วก็จองสิทธิ์กันก่อนก็ได้ครับคุณผู้ชมครับ แล้วนอกเหนือจากโปรโมชั่นดีๆ Oh my good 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 อย่างที่เขาบอก good เดียว good ยาวๆยังไม่พอ good plus อีกต่างหากครับคุณผู้ชม ลองแวะเข้ามาดูครับ ตั้งแต่วันที่ พรุ่งนี้จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมที่ เมืองทองธานีนะครับ